สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดปปง.สั่งยึดและอายัดทรัพย์สิน 1,200 ล้านเสี่ยโป้หลงจู๊เมื่อวันที่ 10 มีนาคม 64 สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง.สั่งยึดและอายัดทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดเครือข่ายบ่อนการพนันหลงจู๊และเสี่ยโป้รวมกว่า 1,200 ล้านบาทสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง.ได้ดำเนินการเพื่อยึดและอายัดทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดเครือข่ายบ่อนการพนันรายใหญ่จำนวน2บ่อนได้แก่บ่อนการพนันตำบลมาบตาพุธจังหวัดระยองและบ่อนการพนันอาเจหลังบขส.อำเภอเมืองระยองจังหวัดระยองนายหลงจู๊หรือนายสมชายจุติกิเดชากับพวกและนายเสี่ยโป้โป้อานนท์นางสาวบานเย็นชานรามารดาของเสี่ยโป้กับพวกโดยเป็นการยึดและอายัดทรัพย์สินของผู้กระทำความผิดมูลฐานรวมทั้งผู้เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับบุคคลดังกล่าวรวมทั้งสิ้นจำนวน 430 รายการเช่นเงินในบัญชีเงินฝากธนาคารเครื่องประดับทองรูปพรรณยานพาหนะห้องชุดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างเป็นต้นรวมราคาประเมินทั้งสิ้นประมาณ 1,200 ล้านบาทพร้อมดอกผลตามมาตรา 48 แห่งพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินพุทธศักราช 2542 พลตำรวจตรีปิยพันธ์ปิงเมืองรักษาราชการแทนเลขาธิการปปง.ได้เสนอเรื่องต่อคณะกรรมการธุรกรรมในการประชุมครั้งที่ 3/2564 ในวันนี้และคณะกรรมการธุรกรรมพิจารณาแล้วมีมติเห็นชอบให้ยึดและอายัดทรัพย์สินตามที่เสนอทางนี้สำนักงานปปง.ตรวจสอบและรวบรวมพยานหลักฐานเสร็จสิ้นแล้วจะเสนอเรื่องต่อคณะกรรมการธุรกรรมเพื่อพิจารณาส่งเรื่องให้พนักงานอัยการยื่นคำร้องขอให้ทรัพย์สินตกเป็นของแผ่นดินต่อไปนอกจากนี้สำนักงานปปง.อยู่ระหว่างการตรวจสอบเส้นทางการเงินของผู้กระทำผิดและผู้เกี่ยวข้องสัมพันธ์มากกว่า100 รายในการนี้เพื่อเป็นการตัดวงจรอาชญากรรมและตัดเส้นทางการเงินของผู้กระทำความผิดสำนักงานปปง.จะเน้นการสืบสวนขยายผลเพื่อยึดและอายัดทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดในคดีดังกล่าวรวมทั้งคดีอื่นๆอย่างต่อเนื่องให้เกิดความเข้มข้นและเกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลในการทำงานเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนและเพื่อความสงบสุขความมั่นคงของชาติต่อไปทั้งนี้สำนักงานปปง.จะแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนในวันที่ 11 มีนาคมนี้อีกครั้งท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ